การเดินทางของพวกเรานะคะ เมื่อคืนเรานอนที่อำเภอเมืองปัตตานีแล้วก็มาทางเส้นหนองจิก แล้วก็มาที่โคกโพแล้วก็จะมาถึงวัดช้างให้แป๊บเดียว ตอนนี้ฉันอยู่ที่วัดช้างให้ค่ะ ที่ตำบลควานโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เราจะไปกราบหลวงปู่ทวดกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้บรรยากาศ สิบโมงเช้านะคะ แต่ว่าแดดไม่ออกเลยคนเยอะมากมาค่ะ
มาถึงปัตตานีทั้งทีคงไม่แวะที่นี่ไม่ได้ค่ะวัดช้างให้วัดเก่าแก่สำคัญหลายร้อยปี ตามตำนานกล่าวว่าพระยาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรีต้องการหาชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองใหม่ให้กับน้องสาว จึงได้เสี่ยงอธิษฐานปล่อยช้างให้ออกเดินทางไปในป่า โดยมีเจ้าเมืองและน้องสาวรวมทั้งไพร่พลเดินทางตามไปด้วย จนมาวันหนึ่งช้างได้หยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่ง แล้วร้องขึ้นสามครั้ง พระยาแก้มดำจึงได้ถือเป็นนิมิตที่ดีจะใช้บริเวณนั้นสร้างเมือง แต่น้องสาวกลับไม่ชอบ พระยาแก้มดำจึงให้สร้างวัดณบริเวณดังกล่าวแทน แล้วให้ชื่อว่าวัดช้างให้ หลังจากนั้นได้นิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าท่านลังกา หรือสมเด็จพระโคะหรือหลวงปู่ทวด มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก หลวงปู่ทวดเป็นเกจิอาจารย์ที่มีเมตตาธรรมสูงและเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งที่ท่านต้องเดินทางไปกรุงศรีอยุธยาด้วยเรือสำเภาระหว่างทางเกิดพายุ จนกระทั่งอาหารและน้ำดื่มตกลงทะเล ลูกเรือรู้สึกกระหายน้ำมาก หลวงปู่ทวดจึงได้แสดงเมตตาหย่อนเท้าลงไปในทะเล ปรากฏว่าน้ำในบริเวณนั้นได้กลายเป็นน้ำจืดและดื่มกินได้ทำให้เป็นที่อัศจรรย์ใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชื่อเสียงของท่านจึงได้เป็นที่รู้จักไปทั่ว และรู้จักกันในตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ต่อมาหลวงปู่ทวดได้มรณภาพที่ประเทศมาเลเซีย และได้มีการนำร่างสังขารของท่านกลับมาที่นี่เพื่อให้คนได้กราบไหว้จนถึงปัจจุบันค่ะ ใครที่อยากเดินทางไปนมัสการรูปปั้นหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ สามารถเดินทางมาได้ทุกวันนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากค่ะ
ธุรกิจหน้าที่การงานของบริษัท Kethy and George ของเราปังๆค่ะ
What is that?
และตอนนี้ประทัดแรกของบริษัท Kethy and George เลขของเราก็คือ ฉันยังไม่เห็นนะ
Uh-oh.